เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยมันออกมาจากตัวด้าน discharge ของปั๊มใช่ไหมครับ แล้วมันก็วิ่งนะครับเข้าไปหาเครื่อง ขาบนเนี่ยเรียกว่าขา emergency นะครับ แล้วเราก็จะต้องเอาตัวล็อกครับเรียกว่า lockout tagout มาล็อก อันนี้ต้องเป็น N NC normally close สองตัวเลย
ครับ
นะ ตัวบนเนี่ย NC ตัวล่างเนี่ย NO อย่างเงี้ยถูกแล้ว
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็น regulator valve อันนี้ wire strainer อันนี้ solenoid อันนี้ gate
ครับ
ก็ถูกต้องไม่ได้มีอะไร อันนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุ <coughs> ไอ้ตัวนี้เจ๊ง เราก็ไม่เป็นไรครับ ปิดวาล์วตัวนี้ ปิดวาล์วตัวนี้ แล้วถอดพวงนี้ไปซ่อม แล้วก็เปิด emergency ไปใช้แทน อันนี้คือประโยชน์ emergency กับประโยชน์อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ สมมติว่าตอนนี้คุณทดสอบ 0% no flow เนี่ย มันจะมีปั๊มบางตัวที่ แรงดันเนี่ย ที่มันออกมาจากด้าน discharge เนี่ยน้ำที่มันออกมาจากเนี้ย มันไหลน้อย เพราะว่าเครื่องมันตอนนั้นมันทดสอบ no flow อยู่ อาจจะมีความจำเป็นต้องเปิดลายตัวนี้ช่วยด้วย เพื่อให้น้ำเนี่ยเข้ามายัง heat exchanger แล้วมาหล่อเย็นเครื่องยนต์เนี่ยให้มากพอ อันเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะทำตอนมันทดสอบ 0% no flow งั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าตอนทดสอบแล้วเนี่ยแรงดันที่มัน leak ออกมาตรงเนี้ย มันจะทำให้ pressure นี่มันเพี้ยนไหมครับ ในมาตรฐานจะเขียนเลยว่ามันเป็นการ leak ที่ไม่มีผลกับการวัด แรงดันเลย เพราะถ้าเกิดคุณไม่เปิดให้นี่มาเกิดอะไรขึ้นครับ เครื่องยนต์ร้อนพังเลยนะ งั้นตอนทดสอบประสิทธิภาพประจำปีนี่ลายเนี้ยปล่อยไปปกติไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แต่ถ้ารู้สึกเครื่องยนต์ร้อนมากเกินไปเนี่ยสามารถเปิด emergency ช่วยได้ อันนี้คือตอนทดสอบ 0% no flow ที่เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆ นะครับ จำได้ไหมครับว่าก่อนเราจะเริ่มสตาร์ทเราจะต้องอะไรครับ อ่านค่าที่หน้าจอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อ่านดูที่หน้าจอเนี่ย ค่าแรงดัน น้ำมันเป็นเท่าไหร่ แรงดันแบตเตอรี่1แบตเตอรี่2เป็นเท่าไหร่ อุณหภูมิเครื่องยนต์เป็นเท่าไหร่ ชั่วโมงการทำงานเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะดูได้จากนี้ แต่ว่าตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องก็ค่ามันจะขึ้นอีกแบบนึงใช่ไหมเราก็จะดูได้อีกแบบหนึ่ง มีเรื่องอะไรที่อยากจะดูอีก
อายุการใช้งานจะนานไหมครับเนี่ย
อายุการใช้งานมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมไง ใช่ไหมแหล่งน้ำที่คุณมาชั่วโมงการทำงาน การดูแลบำรุงรักษาใช่ไหม มัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง นะครับ นี้ ออกจากตัวปั๊มใช่ไหมครับ จริงๆมันมีรายละเอียดเล็กน้อยนะ เช่นหน้าปั๊มเนี่ยอีตรงวาล์วตรงเนี้ยที่มาเนี่ย ด้านบนจะต้องเรียบ ด้านล่างต้องเฉียง เพื่อลดฟองอากาศที่จะเข้าตัวปั๊ม ตัวนี้เขาเรียก eccentric บนตรงล่างเฉียง อันนี้คือด้านหน้าเขาเรียก eccentric ส่วนด้านออกเนี่ยเขาเรียก concentric บนเฉียงล่างเฉียง นะเพียงแต่ว่าตัวนี้ผิดไปนิดนึง อันนี้บนตรงล่างเฉียง จริงๆตัวนี้มันต้องออกคือบนต้องเฉียงล่างต้องเฉียงเขาเรียก concentric เพื่ออะไรเพื่อให้น้ำที่ออกมาเนี่ยไม่มีฟองอากาศออกมานะครับรีดฟองพอออกมาเสร็จปุ๊บเจออะไรก่อนครับ Main Relief Valve หรือ Automatic Relief Valve ใช่ไหมครับ ซึ่งมาตรฐานบังคับอีกว่า Main Relief Valve หรือ Automatic Relief Valve ต้อง listed อ่ะดูซิมีไหม
อันไหนคะ
ถามว่าทำไมเขาบังคับคุณต้อง listed ตัวนี้ เหตุผลเพราะว่า working pressure ของตัว main relief valve ที่ listed เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะประมาณสัก300 psi แล้วพวก spring loaded diaphragm มันจะค่อนข้างแข็งแรง ฉะนั้นเวลาคุณสตาร์ทปั๊มแล้วมัน blow น้ำทิ้งเนี่ย มันจะมีความสามารถดีกว่า main relief valve หรือ PRV หรือจะเรียกว่า automatic relief valve เนี่ยที่เป็นระบบน้ำดีกว่า ตัวที่ผมเจอบ่อยๆ แล้วมีปัญหาคือว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วไม่ได้ listed ส่วนใหญ่นะ พังเร็ว พังเร็ว เพราะมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับระบบดับเพลิง ตอนคุณไปซื้อเนี่ยมันจะเขียนเลยครับว่าเป็น automatic relief valve หรือ pressure relief valve สำหรับระบบดับเพลิง เขียนเลยครับว่าใช้เฉพาะนั้น งั้นถ้าเกิดไม่ได้ใช้เป็นเฉพาะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาแล้วก็เอาสีแดงมาทา แล้วก็มาให้คุณ ถ้าเป็นในระบบน้ำตัว 40,000ถ้าเป็นระบบดับเพลิงก็ตัว 80,000 ที่ผมซื้อไปให้ลูกค้านะ แพงกันเท่าหนึ่งนะอันนี้คือ main relief valve ตัวนี้เรียก enclosed waste cone เวลาน้ำมัน blow ทิ้งปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นจากตรงนี้ มันจะมีน้ำไหล ไหลเสร็จปั๊บก็ดูอะไปลงบ่อไปลง return อะไรก็ว่ากันไปนะ เสร็จจากนี้มีอะไรครับ check valve เห็นไหม check valve ก็ต้อง approve เห็นไหมเนี่ยได้ตรงนี้ได้ FM เห็นไหมเห็นไหมครับ
ตัวอย่างมัน
เดี๋ยว check valve เสร็จปุ๊บมาอะไรครับ มา line flow test จาก line flow test เนี่ยเห็นไหมครับ มี main valve เห็นไหมครับ หน้า flow meter ห่างเท่าไหร่ครับ 5 เท่านี่คุณดูเห็นไหมมันเขียนเลยครับเห็นไหมครับ5แล้วก็2เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียก upstream ด้านหลังเนี่ยเขาเรียก downstream ด้านหน้าเนี่ยจากกึ่งกลางเกจมาหาวาล์วเนี่ย5เท่า diameter ท่อ ด้านหลังวาล์วเนี่ย2เท่า diameter ท่อเนี่ยตามรูปเลย upstream 5เท่า downstream 2เท่านะครับ แล้วเกจตัวนี้ flow meter ตัวนี้ต้องมีการอะไรครับ ต้องมีการ calibrate เป็นระยะ โอ้โห นี่พวกเล่นเสร็จแล้วไม่ถ่ายให้คุณด้วยไม่ถ่ายน้ำให้ด้วยเมื่อกี้ก็เดินใส่หน้าเลยพยายามอัดน้ำออกครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข็มมันจะค้างอ่ะ flow meter ไว้ใช้วัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้ใช้ control น้ำตอนเราทำไล่ไป ตัวนี้จริงๆต้องต่อไปทำอะไร ต่อไปเพื่อเช็คสถานะว่ามันเปิดหรือปิดอยู่นะเนี่ยต้องต่อ อันนี้ทิ้งหางหนูไว้ให้เราไปต่อเอง โอเคไหม ครับ ส่วนตัวนี้คือวาล์วอะไรครับวาล์วด้าน discharge ขาออก แล้วก็มีเห็นไหมครับนี่มี UL FM เห็นไหมนี่ตัวเบลเลอร์เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหม listed จริงๆคุณได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะไม่มีปัญหาจะได้ UL อย่างเดียวก็ได้จะได้ FM อย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ได้2อันเนี้ยถามว่ามันดีไงอย่างที่ผมบอกคุณจำได้ไหมว่า FM มันคือบริษัทประกันภัยใช่ไหมพอมันเห็นโลโก้ปุ๊บเอาส่วนลดไป 5% 10% เบี้ยประกันไง ปีนี้10 ล้านก็ลดไป 500,000 ก็ว่าไป นะถ้าได้ FM นั่นแหละครับ FM เป็น insurance มาเราจะมาวิ inspection เสร็จแล้วนะ อีกอันนึงไหนๆพูดแล้ว ตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรครับ ตัวเนี้ยภาษาอังกฤษเรียกว่า FDC Fire Department Connection ใช่ไหมหัวอะไร หัวรับน้ำดับเพลิงหรือบางทีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Siamese ก็คือคนคู่อ่ะคนไทยเราที่อินจันอ่ะ อินจันคนคู่อ่ะเขาเลยเรียก Siamese จริงๆนะทั่วโลกใช้คำว่า Siamese คือคนคู่ของคนไทยอ่ะ